ศูนย์เก้าเก้าห้า
น้ำราดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะราดตัวปลาเลย และนี่คือเมนู อ่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ่อพี่ตี๋หำใหญ่ของเราแล้วนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ แล้วเราจะบอกรายละเอียดนะครับ ว่าวันนี้เรามาตกอะไรนะวันนี้มีปลาหมอทะเลนะครับ ประมาณตันสี่แล้วก็มีกระพงร่วมด้วยนะครับ ประมาณสองร้อยโล เดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้างในกันว่าเจ้าของบ่อเขาจัดยังไงครับ แล้วมีทริปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็ เป้าหมายของเราคือปลาหมอทะเลนะเดี๋ยวไปดูกันไปเข้าบ่อกันดีกว่าเตรียมของ อ่าโอเคครับ เดี๋ยว พี่ตีเขาจะวิบกติกานะครับ ก็จะมีวันนี้วันนี้มีเงินรางวัลด้วยนะครับ ใครที่ใช้เหยื่อค่าย MBC นะครับบรรยากาศบ่อก็คน เยอะพอสมควรนะ ปลาวันนี้กี่พันตัวครับ
ปลาหมอนะครับ ปล่อยไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย กิโล เล็กสุด สาม โล ใหญ่สุดคือปล่อยไปที่ เก้า โล แต่ว่าเราเลี้ยงอาหารมา สอง เดือน น้ำหนักก็น่าจะอัพเป็น สิบ แล้วก็แถมปลาเก๋าไปอีก เจ็ดสิบสอง ตัว ปลาเก๋านี่คือไม่รวมน้ำหนัก แล้วก็กระพงอีก สองร้อย โล เป็นไซส์โล ก็น้ำหนักปลารวมทั้งบ่อในบ่อตอนนี้ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย กิโล
อ่า
ก็มีบัตรตกปลาฟรี มีเงินรางวัล เล่นกันขำๆนะครับ เหมือนโปรโมทเหยื่อค่าย MBC ไปด้วย ก็ สนุกเฮฮาไม่รู้จะยังไง เดี๋ยวแปดโมงมาดูกัน
อ่าแล้วบ่อบ่อบ่อตรงนี้บ่อพี่ตี๋ตั้งอยู่ตรงไหนนะ
อยู่
บอกกันไปเลย
อ๋อ บ่อผมอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
อ่า
เช่าพื้นที่ของบ่อปาติโปปาติโป
ที่โฟ
เช่าสองบ่อ
ครับ
มีบ่อปลาหมอ มีบ่อปลาเก๋า สองบ่อรวมกัน
อ่าแล้วแมตช์หน้ามีมีแมตช์ไหนอีกไหมครับ
แมตช์หน้าวันที่สิบตุลาอ๋องั้นก็ฝากไว้เลยนะครับ วันที่สิบตุลาเป็นปลาเก๋า
อ่า
พันสองร้อยกิโล
เก๋าดอกแดง
แล้วก็เก๋าดอกดำเก๋าเก๋าภูเก็ตเก๋าภูเก็ตดอกดำ
อ๋อดอกดำ <laughs> โอเคครับ
แล้วก็แบบนี้วันที่เจ็ดพฤศจิ
ครับ
เป็นปลาหมอไซส์สองโลเจ็ดร้อยตัว
โอเค
อืม
นี่นะครับพี่ตี๋ MBC ของเรา
นะครับ
จัดจัดแมตช์อย่างนี้นะครับก็ขอให้มามันกัน
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเน้นย้ำนะครับว่าเน้นมาสนุก
อ่ะ ใช่
หาพักพวกมาตกปลากันขำๆกันอย่าไปคิดอะไรเยอะแยะ
โอเค
ใช่ครับยังไงฝากบอกไว้ด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ครับครับ อ่ะเตรียมอุปกรณ์
เตรียมอุปกรณ์เลยนั่นแหละเดี๋ยวจะแปะ
ใครละ เอา อุ้ย โทษครับครับ ไหนเอ่ย อ๋อผ่านกันทำไมเนี่ย โทษครับโทษครับ เออ ทีพลาดกันไป โทษครับโทษครับ อืม
กดคันซีทีครับ ซ้ายตัวครับซ้ายตัวครับซ้ายตัวครับซ้ายตัวซ้ายตัว
ซ้ายอยู่ล่างนะซ้ายอยู่ล่างตัวครับซ้ายอยู่ล่างตัวหนึ่ง ผม ผมอยู่บนครับผมอยู่บนอยู่บนแล้ว ขอโทษครับขอโทษ ซ้ายเป็นตัวครับซ้ายเป็นตัว
โอ้โหเสีย ยัง ยังครับ ใช่ <laughs> จะเสียงดังเลยพี่
อืม
โอ้ใกล้
อืม อืมเชื่อยัง
ๆงงเลย
เชื่อยัง
งงเลย
ผมบอกเลย
ยกไม่ถึง
ไม่มันนอนอยู่เนี่ยแหละเขา
เออ เออเหรอ ไม่รอดรอดไม่รอด รอดไม่รอด รอด ไม่เก๋า อุ้ยโทษครับโทษครับโทษครับ
ตัวใกล้เคียงกันเลย มีลุ้น
ช่างเหรอ โอ้โหเก๋าเต็มคอ ปุ๊บ อาจจะรอดเก๋าตัวนึงครับ เต็มคอนะ โอ้โห
ชายมาแล้ว
ไม่ได้เปิดเลย อาจจะรอด
ปลากระเหยื่อตัวเท่ากันเลยพี่
ขอบคุณครับ
ของพี่ชัย ศูนย์เก้าเก้าห้า
ข้าวขีดนะ
ครับ
กว่าจะรอดตัวแรก ตัวแรกจากปลายางตัวใหญ่นะครับโอ้โหดูปลายางดิ นึกว่าได้ปลาหมอ อ่ะอย่างน้อยเราก็ได้เก๋าลวกจิ้มด้วย หนึ่งซีอิ๊วอันนี้ ได้ตัวปลายางนะครับแล้วก็ ลอกเซตนะครับบัตรเซต ตัวนี้เบรกเก้ากิโล ลองดูได้ปลาเก๋าไปตัวหนึ่ง
ต่อให้ด้วย
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้
ขอโทษขอโทษ
ย ครับครับ เอาน้ำไปทางนั้นเนี่ย ครับ
เดินไปเมื่อกี้สี่ตัวนะที่ขึ้น
จริงอ่ะโอ้โห ตรงนี้เหรอใกล้ๆเหรอ
ใช่ นี่แหละ
ตายแล้วผมก็ตีไกลซะ
ปลาเก๋าเมื่อกี้เท่าไหร่
ไม่ถึงโลอ่ะ
จริงเหรอ
งงมากเลย งงเก้าขีดเองอ่ะ
โลเท่าไหร่นะ
ที่ขึ้นเมื่อกี้ปลาหมอมาเลยอ่ะ
เก๋าด้วย
เก๋า
เก๋าทั้งหมอเลยครับ
อ๋อรวมกัน ตกใจเลย หาตั้งนานอยู่ตรงนู้นตั้งนาน โอ้โหเบรกออกอ่ะ โอ้โห มา มาแล้ว ข้างช่างเลยเหรอ
ใช้มาไปแล้ว
โอ้โห ทางดีมาก สามโล เออผมต้องเดินหน่อย
ขาวเนาะ
นี่สีนี้แหละมีพกไปตัวเดียว
เหรอเฮ้ย
มีตัวเดียวตกปลาหมออย่างเดียวตัวเนี้ย เล็กไหม เล็กไหมไม่ต้องชั่งก็ได้ไหม
พี่จะชั่งไหม
ไม่ต้องชั่งก็ได้ ใส่กระชังวัดให้หน่อยใหญ่สุดกิโลนะห้าเหรอ
ห้าครับพี่
อ๋อโอเคงั้นไม่ต้องชั่งครับ <laughs> ถึงแล้วเว้ย อ่าครับ ตัวนี้น่าจะประมาณสามโลกว่าๆนะ ก็ พอจะรอดได้นะ เก็บหนึ่งนะใช้ รอบวันแอกนะครับวันแอกเซ็ตนะครับตัวนี้เบรกเก้ากิโลนะ รอบหกนะครับ หกจุดหก พี่ก็ใส่ พี สาม มา รอดครับผมเก็บ อีกหนึ่งตัวแล้ว ครับ ไว้ใจได้เลย เปิดเบรกนิดนึงนะโหหนืดมากมันยังดึงออกนะโคตรโหดอะ ลองดูพยางเริ่มหัวฟัง พยางสิบนิ้วได้นะ สิบสิบสองนิ้วส่วนฝั่งนี้เต็มเลย โอ้โห ใหญ่ เอาตรงนี้สักหน่อยนะ สวัสดีนะครับ ไม่ค่อมเนาะ กว่าจะหาเจอพี่การ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มันสั้น เออ ไม่น่าถึงมันสั้น โอ้โห ใกล้ๆเลยนะ ไปแล้วอ่ะเหยื่อหมานไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว ตัวก็ มาช้านะเราอ่ะ
เออมาช้าแต่มานะ ไปละ ตัวนี้น่าจะมี เกือบสี่ นะ โหแม่งคนหนักอะ โอเคมาถึงแล้วครับเหยื่อหมานไปแล้วเหยื่อหมานขาดไปแล้ว หลังนะครับหลังนะครับ หลังนะครับ ใครเห็นพยางผมลอยไหม จับมาสามตัวมีคนอุ้ยอ่ะ อุ้ย แม่บางคนไม่อุ้ยอ่ะ นี่อ่ะ สีฟู่อยู่ สีฟู่อยู่ เก๋า ครับครับครับ อะไรเนี่ย สีฟู่สี ใช่เลยอ่ะเอากุ้งมาตีสีฟู่ก็เลยลองกอดู สองตัว เอาไปนู่นเลยก็ได้นะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อ่าเดี๋ยวเรา ขายปลากันนะครับเพราะว่าคนรับซื้อก็จะกลับแล้ว ขายมาเลยสองตัว ใหญ่เกิน ขอบคุณครับ
แล้วเมื่อไหร่เราเนี่ย
นี่ได้อยู่พันห้าสิบบาท
จะเราจะเจอกันที่บ่อกันเลยไงเนี่ย
เอ๊ะ ไป โอเคครับก็ตอนนี้ก็เริ่มเงียบๆกันแล้วนะครับเรามาจากระยองเนาะมาสมุทรสาครนะครับเดี๋ยวเราขอตัวกลับก่อนดีกว่าเนาะก็ประมาณตอนนี้ประมาณบ่ายสองเกือบบ่ายสามนะครับแล้วก็เดินทางประมาณสามชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงระยองนะปลาหมอเลนะครับกว่าจะได้นะเกือบเกือบไม่รอดนะครับปลาหมอเลสองตัวรวมเจ็ดโลเก้านะครับขายไปแล้วนะครับแล้วก็ปลาเก๋าสองตัวนะครับรวมๆเนี่ยประมาณสิบโลได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาปลาเก๋าเนี่ยไปนึ่งซีอิ๊วดีกว่าเนาะแล้วก็ ฝากรอกนะครับ บาเน็กเซตนะครับตัวนี้จะเป็นบาเน็กเซตเบรกเนี่ยเก้ากิโลกรัมนะครับ เบรกหนักมากๆนะครับก็เหมาะเหมาะกับงานใหญ่ๆนะปลาหมอเล่ปลาเก๋า ปลาชะโดนะครับนะผมเอาไปใช้ คุ้มๆเลยครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันแปดสิบ บาทเองนะครับเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับรอบ หกจุดหก นะมี option มีที่เก็บสายข้างหน้ารอกนะครับผมแต่งด้วยชุดอุปกรณ์แต่งรอกจากโกเม็กซัสนะครับทั้งแขนทั้ง knob เลยนะครับเซ็ตสีทองนะครับสวยงามเลยนะครับเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับแล้วก็มีระบบจำสาย พี อี อยู่ข้างในรอกด้วยนะครับนะอัดแบบ โหดๆเลยนะครับฝากกันไปด้วยครับกับรอกบาเน็กเซตจากค่ายสยามซูนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ขอตัวกลับไปก่อนเนาะไป ตอนนี้เราก็ ออกจากบ่อมาแล้วเนาะ ก็ เมื่อเช้านี้เกือบไม่รอด แย่มากเมื่อเช้ารู้สึกแบบ เฮ้ยกูมาทำอะไรที่นี่วะ เกือบไม่รอดนะครับเมื่อเช้าหาหมอทะเลไม่เจอครับอยู่ผิดฝั่งนะครับเรายืนผิดที่เราก็ไม่ได้ตัวนะครับถ้าเราไม่เดินตามหาปลานะครับมันก็ยากที่จะเจอตัวนะครับ เราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆ เดินหาปลาไปเรื่อยๆเนาะประกอบการวันนี้มันก็โอเคแหละ ถือว่านานๆจะได้ออกมาบ่อทีนะครับโควิดเริ่มซาซานะครับปลดล็อกกันมาก็อยากจะบอกว่า ปลาบ่อก็ไม่ได้ง่ายนะครับก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ นะครับก็ผมก็ตกมาหลายบ่อแล้ว นะครับแต่ว่าปลาหมอทะเลเนี่ยไม่ค่อยได้ตกเท่าไหร่ นะวันนี้ได้รับแรงปะทะใหญ่สุดก็สี่กิโล นะครับก็ ฝากบ่อพี่ตี๋ไปด้วยแล้วกันนะครับเป็นแมตช์แรกนะครับแล้วเขาก็จะมีจัดทุกๆเดือนนะครับ มีหลายๆแมตช์นะมีสองบ่อด้วยกันนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับกับ บ่อพี่ตี๋เนาะ MBC ที่สมุทรสาครนะครับที่ผมก็มาจากระยองเลยนะมาตกปลาหมอเลยหมอทะเลเลยเป็นแมตช์ที่น่าสนใจเพราะเขาใจใจเนาะ ใจแลกใจไปเลยก็คือเสียหน้าไม่ว่า เออไม่ใช่ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
เสียหน้าไม่ได้ <laughs> นะก็ประมาณนั้นนะครับก็ปลาบ่อเนี่ยไม่ไม่ได้ว่าง่ายเนาะยืนผิดที่ ก็ไม่ได้ตัว นะเหมือนเมื่อเช้าเลยครับเมื่อเช้าผมยืนผมยืนอยู่ ฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่ตั้งหลักเลยปักหลักปักฐานตรงนั้นเลย เขาได้กันนะแต่ผมไม่ได้นะครับดวงเราก็อาจจะไม่มีด้วยนะครับ แล้วพอสักพักเนี่ยก็หมดละหมดมุกแล้วไม่รู้จะยังไง ก็เลยไปฝั่งตรงข้าม ก็ได้มา ทีทีเลยได้ไปทีทีหลังจากนั้นเงียบกริบ <laughs> นะแล้วเราก็ กลับกันนะครับก็ เดินทางไกลเนาะก็เลยต้องรีบกลับหน่อยเดี๋ยวรถติดแล้วก็จะได้พักผ่อนเร็วหน่อย นะครับเพราะว่าจะเหนื่อยแล้วสำหรับปลาหมอทะเลเนี่ยแรงดีแรงดีทำอาหารก็อร่อยส่วนมากก็จะมีลวกจิ้มแหละแต่ว่าวันนี้ที่ได้มาเนี่ยมันใหญ่เกิน มันใหญ่เกินที่เราจะทำกินไหวเนาะ หม้อเราเล็กด้วยเออ เราก็เลยเอาปลาเก๋ามานะครับวันนี้ก็จะขอขอเสนอเมนูปลาเก๋า นึ่งซีอิ๊วแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปหาหม้อใหม่ก่อน <laughs> หม้อหม้อที่บ้านนี่รองรับปลาครึ่งกิโลนะครับอันนี้มันไซส์ ไซส์โลนะครับโลกว่านะเดี๋ยวเราไปทำที่ที่บ้านกันนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับก็อุปกรณ์ที่ใช้เอออุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับก็คันเนี่ย weight weight ที่ผมใช้เป็นสิบ ยี่สิบนะครับเป็นคันดีมทูจากบริษัท เค บี Tackle นะครับแล้วก็รอกเนี่ยสำคัญมากๆนะครับรอกถ้าถ้าเป็นรอกเฟืองปกติเฟืองธรรมดาที่ที่เกรดต่ำๆหรือว่าทำออกแบบมาเนี่ยไม่รองรับกับ ปลาใหญ่ๆสับปะรดอะไรพวกนี้นะก็ ทนทานไม่ไหวนะครับก็เป็นรอกบาแนก เซตนะครับบาแนกเซตเบรกเนี่ยออกแบบมาเก้ากิโลเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับแล้วก็ option เนี่ยมากมายนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยแขน คาร์บอนแล้วก็ knob อลูมิเนียมจากค่ายโคเม็กซัสนะครับ นี่ก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับถ้าไม่แข็งแรงจริงก็ อัดปลาไม่ไหวนะครับก็หักก็พังนะครับก็ฝากกันไปด้วย นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านครับเดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะครับสามชั่วโมงเจอกันที่บ้านโอเคบายบ๊ายบาย
เราจะเอาไส้พริกออกแล้วก็ซอยซอยเป็นชิ้นเล็กๆ
อืมนี่คือขั้นตอนการ เอาไส้พริกออก นี่
อันนี้คือเห็ดหอมนะครับ เรานำไปแช่น้ำก่อนนะครับ พอนิ่มแล้วเราก็มาหั่น น้ำราดของเรานะครับ ก็จะมีซอสน้ำมันหอย นะครับ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ คนให้เข้ากัน นี่ อ่ะนี่นะครับก็ เดี๋ยวเราจะผัดลงไปในกระทะนะครับ น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ผัดให้ปลาของเราเนี่ยหอมนะครับ นี่คือหัวใจหลักเลยทำให้ปลาหอมนะครับ น่ารับประทาน น่ากิน น้ำราดนะครับ น้ำซีอิ๊วนะครับ สูตรควนซี เราก็ใส่เห็ดหอมลงไปด้วยนะครับ เคี่ยวนะครับ นี่ก็เป็นเห็ดหอมกับน้ำราดนะครับ เราก็จะเคี่ยวลงไปเรื่อยๆนะครับ พอเห็ดสุกนะครับ แล้วก็น้ำเราได้ที่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็ดก็จะเยอะๆหน่อย เพราะเราชอบนะครับ น้ำราดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะราดตัวปลาเลย
เผ็ดเยอะมาก
ของพวกเรา หอมชื่นใจ และนี่คือเมนู ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะครับ ที่เราตกได้บ่อพี่ตี๋ MBC นะครับนี่คือปลาเก๋าตัวเล็กสุดที่ผมตกได้นะ แล้วเราก็มาทำอาหารนะครับทำเมนูเป็น ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วสูตรครัว เอ็น ซี นะครับ โดยเชฟเอ็นหนิงนะครับ ปรุงทุกอย่างนะครับที่ที่เป็นตรงนี้นะครับ ที่เป็น ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะครับ ทุกอย่างคือผ่านด้วยมือเอ็นหนิงทั้งนั้นเลยนะครับ นี่บอกเลยว่าน่าจะอร่อยมากๆนะครับ เห็ดเยอะมาก เห็ดหอมเยอะมากนะครับนะเน้นๆครับ โอเค ก็ทริปครั้งนี้นะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ได้รังสรรค์เมนูนะครับ ให้ให้ชมกันแล้วก็มารับประทานกันนะครับนี่แหละครับคือความคุ้มของการตกปลานะครับ อย่าไปซีเรียสว่าการตกปลาเนี่ยเราจ่ายไปเท่านี้เราต้องได้เท่านี้ให้มากที่สุด เราได้ตกปลาได้เยอะปลาที่แรงเยอะหรือว่าปลาที่เราต้องการนะครับแล้วเรามารังสรรค์เมนูมาทำอาหารให้ครอบครัวกิน ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับคือน้ำลายแล้วหิว <laughs> นะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เยอะๆนะครับ และอยากให้เราทำเมนูอะไรหรือว่าตกปลาอะไรนะครับ ก็แนะนำกันเข้ามานะครับ เพราะว่าเอ็นหนิงก็พร้อมแหละ บังคับ นะโอเคครับผมก็ขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะครับหิวมากๆเลยกว่าจะทำเสร็จนะเพราะตัวก็ค่อนข้างใหญ่นะครับโอเคไปจบ